I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี มันแฮง channel ทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่อมตะนครนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามารู้จักคนดังนะฮะ คนหนึ่งนะฮะ อยู่แถวอมตะนครนะฮะ จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับผมเรามาดูร้านของเขาก่อน นี่ครับผม โอ้ร้านนี้รถเยอะจริงๆฮะ รถลูกค้าทั้งนั้นเลยนะครับ คิวอย่างแน่นเลยนะนะครับผม ร้านติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ เอ็น พี Sound Car Audio นะฮะหรือร้านพี่นพพรนั่นเองครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับผม อ่าเดี๋ยวไปหาเขาเลยครับผม อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบหน่อยนะ ขอเสียบหน่อยนะ ขอเสียบหน่อย
เสียบ
ขอเสียบหน่อย เสียบไม้หน่อย ครับผมอ่ะสวัสดีครับพี่นพพร
สวัสดีครับผม
นะครับโอ้ไม่เจอเจอกันนานเนาะ ต้องกี่ปีแล้วเนี่ย เป็นเพื่อนกันมาตั้งหกเจ็ดปีในเฟซนะเพิ่งจะได้
ครับผมรู้จักกันมาหกเจ็ดปีแล้ว
เพิ่งจะเพิ่งจะได้เจอตัวจริงเนาะ
ครับผม
ไม่เจอกันตั้งนานดูดิ พี่แกหัวหัวฟูเลย ไม่ได้ตัดผมนาน
ไม่ได้ตัดผมนาน
ครับผม อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนี่พี่ ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้าน เอ็น พี Sound Car Audio ชลบุรีนะครับผมตั้งอยู่เลียบมอเตอร์เวย์นะครับถนนหมายเลขเจ็ดนะครับ อมตะนครชลบุรีนะครับผมเขตดอนหัวล่ออำเภอเมืองครับผม
ครับผม ถ้าเกิด
พิกัดง่ายๆครับผม
ครับ ถ้าท่านใดอยากจะมาก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อ่าแผนที่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวปักโลไว้ให้ location นะฮะ ครับผมอ่าทางทางที่ร้านเนี่ยทำอะไรบ้างครับพี่ ที่ร้านทำอะไรบ้าง
ก็นะครับที่ร้านก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานอออกแบบดีไซน์นะครับติดตั้งนะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับผม
ครับ อืม ครับผม
สงสัยต้องอาศัยรถคันนี้แล้วปีตอนนี้
อืม มาหาพี่นพพรทั้งทีไม่มีของฝากมาได้ไง ของฝากมันต้องมีติดไม้ติดมือกันมาอยู่แล้ว เอาเนี่ยผมให้
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณโอ้โหปีโมนะครับผม
ปีมาฝาก ปีแท้เลยนะ ปีแท้เลย เดี๋ยวพี่พี่ลองลองหมุนลองหมุน volume ดู ฮะ เป็นไง เบสเบสแน่นป่ะ
โอ้ เบ็ดแน่นครับผม smooth มาก
เราต้องได้ออกแบบคอนโซลใหม่นะเนี่ย <laughs> ลองลองดูฮะ ปีแดงครับ ปีแดง
พลาดไม่ได้แน่เลยเนี่ยแจ่มเลยครับเข้าที่เลย
ปีแดงแบบคอนโซลใหม่ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม ปีแดงครับ ปีแดง ปีแดงของแท้ฮะ แดง แดง แดงจริงๆฮะ แดงจริง
ขอบคุณสำหรับของฝากนะครับผม
เดี๋ยวพี่พาไปชมชมร้านหน่อยฮะ พาไปทัวร์ร้านหน่อยว่าร้านร้านร้านที่ร้านมีมีอะไรบ้าง
ได้ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมอ่าขออนุญาตถอดเกิบก่อน
ก็ มันจะลกๆหน่อยนะครับผม
ครับโอ้ มีตู้ลำโพงแบบนี้ด้วยอ่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามาแล้วลูกค้าอยากได้แบบเนี้ยพี่
<laughs>
อยากได้อยากได้อยากได้แบบนี้เลยเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่เอาเป็น
ครับผม
พร้อมตู้พร้อมดอกเลย
พร้อมตู้พร้อมดอกนะครับก็นะครับ
ครับผม
ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณสี่ สี่ถึงห้าพันนะครับตู้พร้อมดอก
อืมครับผม
ก็นะครับ รายละเอียดก็ขึ้นอยู่กับสเปคของดอกครับขึ้นอยู่กับสเปคนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนดอกขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะครับ
อืม อืม ครับผม ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ตู้เปล่าเลยพี่
ถ้าตู้เปล่าสเปคประมาณนี้นะครับแปดนิ้วทรงอ่ามาติน
เอาเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็น เอาเป็นงานดิบเลยพี่งานดิบเลย
งานดิบ
อ่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าลูกค้าในเพจอยากได้สนใจอ่ะ
งานดิบ แปดนิ้วแปดดอกผมเริ่มต้นอยู่ประมาณ สามพัน ครับผมงานดิบ
อืมเป็นงานดิบนะฮะ
ครับผม
โอเคฮะส่วนข้างล่างนี่เขาเรียกตู้อะไรพี่ข้างล่างเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ตู้แนว พี เอ นะครับ
ครับ
ถ้าตามสูตรเขาก็จะเรียกแนวเจบินตู้เจบินนะครับตัวนี้
อืมตู้เจบินอ๋อท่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 อลมอยู่ข้างล่าง
ตู้เจบิน ใช่ครับผมจะเป็นงานลิ้น
อืมอันนี้จะเป็นเสียงกลางต่ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
เขาเรียกว่าอะไร
แนวนี้จะเป็นกลางต่ำ
เขาเรียกอะไร mid low ใช่ไหม
mid low ใช่ครับ mid low หรือ
อ่า
mid bass ครับขึ้นอยู่กับสเปคดอกนะครับ
ครับอันนี้เป็นดอกสิบหรือแปดนี่พี่
ตัวนี้เป็นดอกสิบนิ้วแม่เหล็กร้อยยี่สิบ
ดอกสิบนิ้ว อืม
ไว้สามแปดครับตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้มัน ชื่อมันเหมือนชื่อร้านเลยอันนี้พีซาวใช่ไหมพี่
ครับผม
อ๋ออันนี้อันนี้ก็พี่ก็มีลำโพงขายด้วยใช่ไหม
มีครับผม
มีลำโพงขายด้วยเหมือนกัน
รับทำรับประกอบครับผม
อืม
รับซ่อม
รับซ่อมด้วยครับผม
โมดอก ครับผม
แล้วก็นี่จะเป็น ร้านของพี่นพพรนะฮะบรรยากาศร้านครับของเต็มเลย power
<laughs>
โอ้รับทำตู้บลูทูธด้วยนะเนี่ย
ตู้บลูทูธเราก็มีครับทำตามออเดอร์ครับเป็นงาน
โอ้บลูทูธ
pre-order ครับพวกนี้
บลูทูธก็มี pre-order นี้ยังไงพี่ราคาเท่าไหร่บ้างอะ pre-order
ก็ ถ้าเป็นสเปคนี้นะครับ
ครับ
สเปคนี้นะครับ
ครับผม
เริ่มต้นทำอยู่ที่ประมาณอ่า สองพันห้าร้อย นะครับ
pre-order รอรอนานไหม pre-order
pre-order ขอเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
อาทิตย์หนึ่งได้เลยแต่แต่ถ้าอยากได้ไวกว่านั้นเอาถือเหล้าขาวมาสองขวด
ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ฟังครับ จบเลยครับผม
<laughs>
<laughs> เอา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 สินค้าตัวอย่างกลับบ้านเลย
ครับผมโอ้สวยอันนี้สเปคมีอะไรบ้างพี่ power กำลังขับเท่าไหร่ใช้ดอกอะไรบ้าง่
อาตัวนี้จะเป็นบอร์ดบลูทูธของ
ครับ
อ่าบูชินะครับผม
ครับผม
อ่าห้าสิบคูณห้าสิบเป็นระบบ สองจุดศูนย์
ครับ
อ่าดอก เป็นแนว mid range นะครับสามนิ้วหนึ่งคู่แล้วก็
ครับ อืม
แหลม หนึ่งจุดห้า นิ้วหนึ่งคู่ครับผม
ครับ เอาเป็นว่าแบบเปิดแล้วดังฟังเพราะแน่นอน
เปิดดังฟังเพราะครับผม
ครับกินเหล้าอันนี้แบบเคิมๆเลยนะ
กินเหล้านี่ครับผมหลับเลย
เพราะมาก <laughs> โอ้มีหลายไซส์หลายขนาดด้วยเนาะ สีขาวก็มีหนังนี่ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบเลยใช่ไหมพี่
หนังเลือกได้ตามใจชอบครับ Okay.
อยากจะได้หนังสีอะไรก็สั่งได้เลย
ใช่ครับผม
ยกเว้นหนังเป็ดหนังไก่
<laughs> ได้ครับตลาดมีขายครับ
อืม
นี่ครับงานก็จะประมาณนี้
เอาพี่ ถ้าเกิดว่าลูกค้าในเพจผมสนใจ
โอ้ฝุ่นฝุ่น
สนใจอย่างเงี้ยเลยอะระบบเนี้ยเลยอะพี่พี่พี่ทำ
<laughs> ระบบนี้ผมเริ่มต้นอยู่ที่
ทำขายอยู่ที่เท่าไหร่
ระบบนี้ผมเริ่มต้นอยู่ที่หกพันห้าร้อยครับพร้อมฟัง
ห้า
ครับเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง
แบตเปิดได้นานไหมพี่
หกจุดห้า นิ้วหนึ่งคู่นะครับ
ครับ
เสียงกลางสามนิ้วหนึ่งคู่แหลมเอช
ครับ
เค สองนิ้วหนึ่งคู่นะครับ
อืม
แบต หกพัน มิลลิแอมเปิดประมาณ
ครับ
หกถึงแปด ชั่วโมงครับผม
ก็คือว่าได้เสียงกลางสองคู่กลางสามนิ้ว
ใช่ครับผม
tweeter คู่หนึ่ง
ครับ
sub หกหกจุดห้า
sub หกจุดห้านิ้วไว้คู่หนึ่งดอก
ไว้คู่หนึ่งดอก
ใช่แล้วก็แบตลิเธียม
แล้วก็ มี power สเปคแรงๆเลยอะขับได้สบายๆเลย
ครับผม บอร์ดที่ใช้จะเป็นบอร์ดแกมครับผม
อืม
บอร์ดแกม
แล้ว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 หน้าหน้าไอ้ที่ปิดฝาเนี่ยพี่อยากลูกค้าอยากรู้ว่าอยากจะได้ชื่อเป็นชื่ออันนั้นอันเนี้ยสั่งได้ใช่ไหม
อ่าสั่งได้ครับผมสั่งได้เป็นเป็นเป็นประโยคเป็นข้อความนะครับสั่งได้นะครับผม
อืมครับ ราคาเริ่มที่หกพันเท่าไหร่นะ
หกพันห้าร้อยครับผม
หกพันห้า
หกพันห้าร้อยครับ
สั่งได้
สั่งได้ครับผม
จัดส่งได้ทั่วประเทศ
จะส่งได้ทั่วประเทศ
ครับผมท่านใดสนใจนะฮะอยากได้ตู้ลำโพงบลูทูธแบบนี้นะ รับรองว่าไม่ผิดหวังฮะระดับฝีมือพี่นพพรครับ เสียงดีแน่นอนครับผม
เกินไปหัวหน้า
<laughs> ถ้าใดสนใจก็เอานะติดต่อสอบถามได้เลยนะเดี๋ยวผมเอาเฟซพี่แกไว้ในใต้โพสต์นี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวพามาดู อะไรอีกดีนะเดี๋ยวดูก่อนโอ้อันนี้อะไรเนี่ยพี่สต็อกไว้เหรอ
นี่ นี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสินค้าทางร้านนะครับผม
ครับ
ก็จะมีพวก power amp นะครับ
ครับมี power ด้วยอืม
ขับซับ อ่า นะครับ
ครับ
สเปค ขับสิบนิ้วสิบสองนิ้วแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ
อ๋อ อันนี้คือ power amp ขับ sub นะ
power amp ขับซับ
อ่าถ้าลูกค้าอยากจะซื้อแบบ ไปติดตั้งเองอ่ะได้ไหม
ได้ครับผมก็มี
มีบริการจัดส่งเหมือนเดิม
ใช่ครับผมมีบริการจัดส่งนะครับผม
ครับอ่ะตัวตัวเท่าไหร่พี่เริ่มต้นเนี่ย power ขับ sub เนี่ย
power ขับซับผมเริ่มต้นอยู่ตัวพันแปดพันเก้าแล้วแต่ราคาแล้วแต่สเปคนะครับ
ครับ อืม ค่าค่าส่งต่างหาก
ค่าส่งต่างหากครับผม
ประมาณแปดสิบร้อย
ค่าส่งไม่อ่ามันไม่เกินร้อยครับค่าส่ง
อืม
สเปคประมาณเนี้ย
ครับของสต็อกไว้เต็มเอียดเลยนะฮะ
มีครับผม
ลูกค้าเข้ามาได้เลยนะมีของพร้อมนะฮะของพร้อมนะฮะ
งานบงงานแบนไม่ฝุ่นเยอะ
ครับ
<laughs> บูเวฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็น
มี อ่ามีบูเวฟด้วยนะครับผม
กับกลางสี่ channel บูเวฟ
ครับผมมีครบหมดนะ ท่านใดอยากจะติดเครื่องเสียงมาได้เลยนะติดตั้งได้เลยไม่ต้องรอของนะครับของมีพร้อมติดตั้งนะครับ
มีครับผม
พร้อมบริการด้วยช่างคนนี้นะครับ
แหลม
ช่างมืออาชีพของเรานะช่างนพพรนะตัดผมบ้างนะพี่ <laughs> ผมนี่ อยากได้ซะเหลือเกินของผมพี่เนี่ย <laughs> อ่าอันนี้ก็จะเป็นรถลูกค้านะครับรอคิวอยู่สองคันนะฮะ
ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าสิบห้านิ้วนะครับเดี๋ยว
ครับคันนี้
มาชมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับงานที่พี่นพพรติดตั้งนะฮะ
อันนี้เพิ่งขึ้นตู้
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับอันนี้กำลังขึ้นงานสิบห้านิ้วยิงพื้นนะฮะ อันนี้แม่เหล็กใช้แม่เหล็กเท่าไหร่
ตอนนี้แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ
ครับ
หนายี่สิบห้ามิลสามก้อน
โอ้สามก้อนเลย
ครับผม
เราต้องต้องใช้แอมต้องใช้แอมอะไรมาถึงขับออกพี่แอมต้องสเปคไหน
ไว้แปดเก้า รุ่นนี้ต้องใช้แอมอ่าห้าพันวัตต์
ครับ
ขึ้นไป
ต้องห้าพันวัตต์ขึ้นนะฮะถึงจะขับออกนะไม่งั้นเดี๋ยวขับไม่ออก
ครับผม
<laughs> อ่าเดี๋ยวตู้ตู้พี่แกนะ พี่แกก็ทำเนียนนะฝีมือ ไม่อัดแท้นะครับตาภูเขาด้วย นี่ครับผม เดี๋ยวรอดูคันนี้ถ้าคันนี้เสร็จถ้าได้ผ่านมาเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะถ้าท่านใดอยากดู คลิปต่อจากคันนี้นะกดไลค์กดคอมเมนต์มาเยอะๆฮะเดี๋ยวผมมารอบรอบสอง เป็นรถ Toyota Hilux Revo สี่ประตูนะฮะ เครื่องเสียงเต็มลำแล้วคันนี้ทำสเต็ปอะไรมั่งพี่จะมีเสียงกลางอะไรข้างนอกไหม
อ่าคันนี้นะครับสเต็ป ของลูกค้าเอามาเองทุกอย่างนะครับทางร้านทำตู้ sound concept ระบบนะครับ
โอ้ทำแบบนี้ก็ได้ด้วยคือว่าลูกค้ามีของมาเอง
มีของมาเราก็รับครับผม
เราทำให้
ใช่ครับผม
อืมหายากนะมีของมาบางร้านเขาไม่อยากรับนะ
ใช่ครับผม
เอาเองเพราะว่าของที่ลูกค้าเอามาเผื่อบางทีมันได้มาตรฐานหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เผื่อติดตั้งไปแล้วมีปัญหาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาโทษร้านเราได้แต่ว่าของพี่นพรรับหมดนะฮะมีของมาเองก็ก็รับครับทำได้
ครับผม รับหมดครับผม แต่สินค้าเราก็จะมีแนะนำนะครับตัวไหนที่มันใช้ได้เราก็บอกว่ามันใช้ได้นะครับในในสเปค
อืม อืม ครับ
ในคอนเซปต์ของร้านนะครับถ้าตัวไหนมันไม่โอเคร้านก็จะแนะนำให้นะครับว่าต้องเปลี่ยนเป็นสเปคนี้อย่างนี้นะครับหรือ
ครับผม ครับผม
หรือถ้าจำเป็นนะครับเราจะทำตามสเปคเท่าที่ของที่มีแต่ว่าลูกค้าได้เช่นกันแต่ว่าลูกค้าต้องยอมรับในในคุณภาพและอุปกรณ์ที่ลูกค้าเตรียมมาด้วย
อืมก็ได้เช่นกัน ที่ที่ที่เตรียมมาอ๋อเป็นประมาณนี้ถ้าจะเอา
ครับผม ประมาณนี้
ถ้าจะเอาให้สุดเต็มประสิทธิภาพเต็มร้อยเลยนะต้อง
ต้องต้องคอนเซปต์ใช่ครับผม
สินค้าของของของพี่ต้องออกจากร้านพี่เท่านั้นเพราะว่าพี่แกก็จะรู้ว่าเออต้องต้องใช้ของแบบไหนสเปคไหนมันถึงจะออกมาดี
ครับผม ใช่ครับ ครับ
เสียงถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ติดเครื่องเสียงเนี่ยถ้าเป็นรถกระบะรถเก๋งเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ราคาเริ่มต้นส่วนใหญ่ผมจะแนะนำลูกค้าประมาณ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับผม
อืมก็คือเอาแบบจบๆไปเลย
จบครับผม สองหมื่นห้าพัน นี่จบ
ครับเอาแบบเอาเอาแบบจบเอาดีไว้ก่อนคุณภาพไว้ก่อน
ในในใน ครับผมถูกต้องครับ
อืมครับผมประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะฮะท่านผู้ชมนะใครอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงร้านพี่นพพรฮะกำเงินมา
ประมาณ สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพัน ครับผมรับประกันจบแน่นอนได้
จบครับผม
power ได้ sound ได้ทุกอย่างพร้อมฟังพูดง่ายๆพร้อมฟังเลยนะครับ
ใช่ครับ
หรือถ้ามีของมาเองก็มาคุยกับพี่แกได้ว่าจะจัดชุดไหนประมาณไหนอย่างนี้เนาะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่นพพรเดี๋ยวพาไปดู ซี เอ็น ซี หน่อย
ซี เอ็น ซี นะครับ
เดี๋ยวมาดู ซี เอ็น ซี กันนะครับทุกคน โอ้ผมเริ่มผมเริ่มสนใจตู้ตัวนี้แล้วพี่
<laughs>
อันนี้เขาเรียกตู้อะไรเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรตู้เปิดนะครับเป็นตู้เปิดสิบนิ้วนะครับ
ตู้เปิด
ถ้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะครับติดต่อมาทางอ่าครูเปานะครับครูเปา
ครับ ครับได้ได้เลยพี่
ให้ราคาพิเศษเลยนะครับ
ไม่ตู้ตู้มันเหมือนสไตล์ฝรั่งเลยอะพี่
ใช่ครับผม
มันใหญ่ๆอะใหญ่ๆแล้วก็ port ลม port อะไรอะมันมันคล้ายๆเมืองนอกอะถ้าใส่พวก sub ที่เป็นโดนัทยักษ์เนี่ยมันมันน่าจะบึ้ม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 น่าจะออกดีอะ
ใช่ถูกต้องครับผม ใช่ครับ
คงจะมันแน่เลยตัวนี้เนี่ยอืมนี่ครับผมพี่นพพรก็มี ซี เอ็น ซี ด้วยนะฮะ นี่ครับเครื่องจักร ซี เอ็น ซี ใช้ ซี เอ็น ซี ตัดนะฮะมาตรฐานแน่นอนครับผมงานเป๊ะๆเนียบๆนะฮะ ใช้ ซี เอ็น ซี ควบคุมด้วยระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะ ซี เอ็น ซี นะฮะ แสนกว่านะพี่เนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ครับผมจบอยู่ประมาณแสนนิดๆรวมคอมพิวเตอร์
อืมตัด ตัดดีตัดเนี้ยบด้วย ดีดีกว่าเรามาใช้จิ๊กซอว์ตัดเนาะ
ก็ ไม่ ใช่ครับผม
อันนี้ก็
ก็ลดการเขาเรียกอะไรการขัดด้วยเครื่องอ่า
ครับอืม
แล้วก็การประกอบการเข้าตู้นะครับก็จะแนบสนิทนะครับผม
อืมดีกว่า
ตู้สวยดีมีคุณภาพ
ครับ
นะครับผม
ใช้ ซี เอ็น ซี ตัดมันก็จะดีอย่างเงี้ยนะเป๊ะเป๊ะเวอร์แล้วก็ประหยัดแรงประหยัดเวลาเราด้วย
ใช่ถูกต้องครับผมเราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่น
ครับ โอ้พี่นพรนี่ก็ตังค์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยมาเช่าสองคูหาเลย
โอ้
<laughs> เดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับท่านผู้ชม นี่มีตู้ลำโพงหลายไซส์หลายขนาดอยากได้แบบไหนก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ขึ้นงานตามออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่งนะฮะ เดี๋ยวตู้ใบนี้เห็นพี่เขาว่าจะทิ้งแล้วเดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านนะตัวนี้นะผมจะเอากลับบ้านโอเคครับประมาณนี้เนาะพามาชมบรรยากาศนะครับร้าน เอ็น พี Sound Car Audio นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
<laughs> ร้านก็นะครับตั้งอยู่ใกล้อมตะนิคมอมตะนครชลบุรีนะครับผม
ครับผม
ติดกับ มอเตอร์เวย์ถนนหมายเลขเจ็ดนะครับผม
ครับโอ้ติดติดติดถนนใหญ่เลยนะท่านผู้ชมนะ
ติดถนนใหญ่ครับผม
นี่นะนี่นะ ติดถนนใหญ่อย่างนี้เลย
เดินทางไปมาสะดวกครับผม
เดินทางสะดวกนะครับมาง่ายครับผมมาง่ายเนี่ยขนาดผมทักหาพี่แกเนี่ยเปิด
มาง่ายครับผม
จี พี เอส ตามที่ปักหมุดมาเนี่ยยังมาถูกเลยนะครับผม
มาเซอร์ไพรส์เลย
<laughs> เซอร์ไพรส์เลยนะครับวันนี้นะติดตั้งเครื่องเสียงราคาเริ่มต้นนะฮะมีงบเท่าไหร่มาคุยกันได้นะครับผม
ใช่ครับผม
อยากได้งบประมาณเท่าไหร่อยากได้เสียงประมาณไหนนะครับมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้กันแล้วกันนะครับผม สำหรับพี่นพรนะแถมท้ายคลิปนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูงานพี่นพรกันพี่นพรก็นี่ ทำตู้ด้วยแล้วก็ พิเศษกว่านั้นนะฮะ พี่นพรแกรับซ่อมด้วยนะ แล้วก็รับแปลง class D ด้วยใครอยากจะแปลง class D mid low หรือแปลงเสียงกลางอะไรก็มาได้เลยนะครับ พี่นพรก็เป็นช่างเลยนะทำด้วยไม่ใช่ว่าแกทำเป็นแต่ตู้นะ
มวยวัดครับนี่นี่ครับนี่อาจารย์ครับนี่อาจารย์
อิเล็ก
น้องนี่ต้องเป็นอาจารย์เลยครับผม
ครับผม เมื่อก่อนก็คุยกันเนาะปรึกษากันเนาะเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ครับผมปรึกษากันทุกเรื่อง
อันไหนอันไหนที่พี่นพรทำได้ทำไม่ได้พี่นพรก็จะมาหาผม
ใช่ครับผม
หรืออันไหนที่ผมทำไม่ได้ผมก็ไปปรึกษาพี่นพรเหมือนกันคล้ายๆว่าเราเราบิ้วกันแลกเปลี่ยนกัน
ครับผม
เราเราดีลงานกัน
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผมนะครับปรึกษามากกว่านะครับผม
อืมครับ เพราะว่าพี่นพรส่วนมากพี่จะเน้นเรื่องการติดตั้งงานงานงาน sound
<laughs> ใช่ถูกต้องครับผม Okay.
ครับแต่ว่าอันนี้พี่แกก็ทำอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำนะทำเหมือนกันแต่ว่างานหลักๆเลยอ่ะพี่แกเน้นเน้นพวกเนี่ย
ครับ
งาน sound งานตู้นะฮะ
งานซาวติดตั้งครับผม
แล้วก็ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะประมาณนี้เออเดี๋ยวลืมถามคันนี้คันนี้พี่ไอ้งบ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 เท่าไหร่คันนู้นอ่ะ
คันนี้
ครับผม
งบอยู่ประมาณสี่ครับกลมๆประมาณสี่บาทใช่ครับประมาณสี่บาทกลมๆสี่หมื่นครับสี่หมื่น
ครับสี่บาท สี่หมื่นหรือสี่แสนเอาดีๆ โอ้สี่หมื่นนะครับผม
เพราะว่าอุปกรณ์ลูกค้าเอามาเองทั้งหมด
อืมครับ
ครับทางร้านทำงานซาวระบบ
อ่า ครับ
ตัวนี้ก็จะมีสเปคประมาณคร่าวๆนะครับที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับสิบห้านิ้วหนึ่งคู่นะครับ
อืม ครับ อืม
ก็จะมี กลาง แปดนิ้วสิบดอก
ครับผม
ครับแล้วก็จะมีอ่าสิบสองนิ้ว
อืม
mid low อีกสี่ดอก
อืมคือชุดใหญ่เลยเปิดมันๆเอาไปแห่เอาไปแห่ได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับผมแห่ได้เลย แห่ได้เลยครับผม
ก็คือว่าคันเนี้ยคือเน้นหลักๆก็จะเป็นพวกงาน sound งานติดตั้งงานเดินระบบสายไฟพวกอะไรเงี้ยคือจบที่พี่แกหมดเลยสี่หมื่น
ใช่ใช่ครับผม ครับ ถูกต้องครับผม ใช่ครับผม
ลูกค้ามีของมาเองนะครับมีลำโพงมี
มีของมาเอง
power มาเองแค่นั้น
ใช่ครับผม
นอกนั้นพี่นพรรังสรรค์งานให้หมดนะฮะ
ถูกต้องครับ
ประมาณนี้เดี๋ยว
เพราะว่าคันนี้เพราะว่าคันนี้ลูกค้ามาเจอคันก่อนหน้านี้
อืม
โปรเจกต์ก็เลยว่าจะทำคันนี้มีแฝดเป็นแฝดนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับผม
อืม เดี๋ยวรอชมนะเดี๋ยวพี่นพรทำเสร็จนะเดี๋ยวอัพคลิปให้ชมอีกทีนึงนะฮะประมาณนี้ก็แล้วกันอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามช่องพี่นพรด้วยนะช่องคนดังนะการเข้าถึงเท่าไหร่นะพี่นะสิบสามล้าน
สิบสามล้าน follower เหรอ
สุดยอดเลยไม่ธรรมดาเลยนะช่องโอ้โหมะละกอมีเขาอ่ะ คนที่คนกดถูกใจเท่าไหร่นะ
คนกดถูกใจประมาณ
ห้าห้าหมื่นนะโอ้โหดัง
ใช่ครับผม ประมาณห้าหมื่น
คนดัง คนดังนะเนี่ยคนดัง ดังจริงๆเพราะว่าเห็นเตาอยู่หลังร้านเต็มเลย
ถูกต้อง <laughs>
ครับผมใครอยากจะมาเที่ยวมาหาก็มาได้นะพี่นพรแกเป็นกันเองครับผมเป็นกันเองฮะ
ครับผม
ใครอยากจะมาก็มาได้เลยติดตั้งเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวบริการให้อย่างดีเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ละ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับครับครับ
งานนี้ ครับสวัสดีครับ โอ้รถแรง
อ่ะฝากด้วยพี่นะปกติซื้อมาเนี่ยสี่พันห้าเนี่ยวันนี้ผมให้ฟรีเลย <laughs> สำหรับพี่ชายนะครับ